สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็หยิบโพสต์จากกาจบัณฑิตจำปาศิลป์มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ หลังจากที่ลงจากเวทีที่นครสวรรค์แล้ว น้องไรอัลก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เก็บตกวันนี้ที่นครสวรรค์ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ พรุ่งนี้พบกันที่สมุทรสาครครับ เดินทางปลอดภัยกันนะครับ ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม ไม่เคยลืมไม่เคยพลาดสักครั้งนะคะ หลังจากลงจากเวทีการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องไรอัลก็จะต้องมาโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกครั้งค่ะ น่ารักมากๆนะคะ พร้อมกับชมภาพบรรยากาศในงานที่นครสวรรค์นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังคงหนาแน่นแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทุกๆจังหวัดที่น้องไรอัลไปนะคะ ไปที่ไหนก็แม่ๆก็ต้อนรับด้วยความอบอุ่นทุกที่ทุกจังหวัดจริงๆเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามรีบไปกดติดตามน้องไว้เลยนะคะ กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ แล้วก็ขอบคุณภาพจากไลฟ์สดนับปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ภาพทุกภาพนะคะ น่ารักมากๆเลย สามารถไปรับชมคลิปได้นะคะที่ เฟซบุ๊ก นับปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ